ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ เฮ้ย เฮ้ย อย่า I'm sorry จะไปอันนี้โดน เฮ้ย ร้านราวาบักบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate สาม ปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ สิบห้า วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate หก และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการลาวาบักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
พี่ชมผมว่าเกย์ที
ไอเกไอปุนไอไอเกโอ้ยตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเราล่วงลงมาเนี่ย โอเคมาเราล่วงลงมาแล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อท่านผู้ชม เรามาติดตามกันได้ในดอ โอ้พังเลย อุ้ย The Mice
เพิ่มเลเวลเก้ยังไง
โอ้ยไม่รู้เว้ย เอา อืม puzzle เหรอ อ๋อนี่ไงแล้วก็ลงไปพังตรงนี้แล้วก็ตุ่ม โอเคโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรก็ลงไปข้างล่าง เฮ้ยใช้ได้ mechanic เกม เก โอ้ไม่มีไฟฉายอีก เอ้ย โอ้โอ้โอ้ น่าเกลียดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ตู้อื่นมีเยอะแยะไม่แอบไม่แอบตู้อุ้ยอ้าวโอ้ยมาเกิดอะไรตรงนี้อ่ะ โอ้โห <laughs> ไอ้นี่ปะ
จบเกมแล้วจะแกนะครับพี่ชายเกย์
นี่ไงเราต้องส่องมันนะท่านผู้ชมมาแสบตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอันนี้โดน แกะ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 เราต้องแกะให้เพื่อนเฮ้ยถ้าคนโดนอ่ะไม่แกะไอ้ขี้หมาเฮ้ยตู้เหรอต้องหาต้องหาตู้เหรอ ว้าวแมงต่อย คนดูทำไงถึงจะรอดจากแมลงบรรลัยกันเนี่ยอย่าเปิดไฟครับน้องอ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเค โห อย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ อย่าเปิดไฟ อย่าเปิดไฟ เมื่อกี้อ้ายว่าอ้ายพูดเคลียร์แล้วนะว่าอย่าเปิดไฟอ่ะน้องได้ยินด้วยนะน้องผู้ใดมาน้อ ดูดิเข้าแล้วไม่ให้เข้าอีกทีด้วยนะผีบ้าเนี่ย ได้ขึ้นบันไดโกงความตายจัดๆเลยท่านผู้ชม อุ้ยโซเลยโคโคจิโนชิตะ โอ้ โอเคผมจะรออยู่ในห้องนี้นะถ้ามันเข้ามานะท่านผู้ชม เฮ้ย อย่า I'm sorry โอ้โหเมื่อกี้กำลังได้เห็นตูดเลยท่านผู้ชมใครตายคนแรกเป็นเกย์นะบอกให้เลยถ้าผมสร้างห้องสิบสองคนแล้ว เฮียตันเลิฟโอ้โหโคตรไว
พี่ครับพี่ครับเคยกินไก่อยู่ดีๆเกิดอารมณ์เอากระดูกไก่ยัดดักตัวเองไหมครับ
What the fuck bro เฮ้ยใครมันโดนเขียนมาวะเออผมขอไม่ตอบคำถามแล้วนี่ไงแล้วก็ผลักคืน ผลักผลักรถเข็นคืน ว้า โดนผลักคืนขอบคุณครับขอบคุณที่รอกันครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
ไปเลยไปเลย รอสิบสองแล้วรอสิบสองช่วยกันจับไว้เฮ้ย ผีมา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 
ห้องอะไรวะ
เมื่อกี้ร้อยสิบสองเมื่อกี้ร้อยสิบสอง
พี่ลองปาแทงไฟใส่ผีที่เกาะเพดา
โอ้
ไปตายไว้ไปตายไว้รอไว้รอไว้ เฮ้ยมีคนตาย
คนตายเต็มเลยใครตายเป็นเกย์
เว้ย เลย
ผมว่าผมตายได้เลยพี่เก่งต้องเลยอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ เฮ้ยพี่ตาย กดไฟได้ไหม เฮ้ยอะไรอะดำดำมา ดำดำตาเสือเหล่าเอ้ยตาเสือดาวดิ เฮ้ย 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 เฮ้ยผีมันยังวิ่งตามอยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ยอ้า นี่ไงนี่ไงผมชุบได้ ชุบไว้ เฮ้ยรอดนี่เห็นไหมพี่รอด อ๋ออ๋อมันขี่อย่างนี้นี่เองปุ๊บ อ๋อนี่ gameplay เป็นอย่างนี้ไงคนดูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวขวาเฮ้ยเลี้ยวขวาตรงไปข้างหน้าแล้วไงต่อยึกยักเฟิร์ฟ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  หาอ๋อ ไปต่อดิพี่ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กดหก เฮ้ย อะไรวะเนี่ยสามหนึ่งสามสามหนึ่งสามเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน A เดี๋ยวเดี๋ยว A สามหนึ่งสามอ่ะ มันต้องมีเพื่อนอ่ะโอ้โหพี่เล่นคนเดียวพี่ลุ้นแล้วเนี่ย สามหนึ่งสาม เท่ากับ on โอเคสับ A on ละ B ศูนย์เก้าศูนย์ B ศูนย์เก้าศูนย์ ไหนวะ อยู่ไหนวะ จริงปะเนี่ยทำไมเหมือนถ้ำบอสเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันบอส ว้ากูจะเข้าตู้ได้อยู่แล้วมาคนดูผมต้องการยอดของยอดแล้วก็ยอดยอดแล้วก็ยอดยอดของยอดฝีมือมีไหม
อัลลอฮฺอักบัรเลยพาเกมนั่นอัลลอฮฺอักบัรขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ลิกกี้วันนี้ขอบคุณอัลลอฮ์
อะไรวะมาแล้วจ้า มายังโอ้มาแล้ว ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ กด spacebar เพื่อกระโดดว้าว ไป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  ซ้าย โดดอืม โดด ขวาไอ้ซ้ายโดด ขวา โดด สไลด์ลุกขึ้น ซ้าย โดด ขวา โดด โดดโอเค โดด เฮ้ยเอ้ยขึ้นดิ เฮ้ยขึ้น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 อ้าวโอ้โอ้โอเคโอเค เฮ้ยซีหมอบเออโอเคทางไหนต่อทางไหนต่อไอ้ขวา เฮ้ยชนตุ่ม อุ้ยมันเว้ยมันเว้ย เอ้ยชนอืมไอ้ซ้ายไอ้หมอบ วู้ ขวาโอเคโอเคชนอืมซ้ายสีหมอบเออ หมดยังหมดยังเฮ้ยขวาหมอบ ไอ้หมอบอีกรอบอืมยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ สลามอะลัยกุม ยังไม่หมดเหรอซ้ายโอเค ชน ชน ซ้ายโอเคโอเคตามแสงสีฟ้าไป วู้ฮู้ ขวา ชน ว้า หัวไหลตูดเอาตูดไหลหัว ยิปปี้ เอาละเว้ย เฮ้ยขวาเร็วขวาเร็ว <coughs> ว้าไอ้ <laughs> มาครับมาครับพี่น้องมาครับมาครับ กด กดกดกด อย่าทำอะไรน้องนะอ้าย โอเคเรามาเช็คผู้มีชีวิตรอดดิ หกแปดสอง แล้วผู้รอดชีวิตอ่ะฮัลโหล ผมโดนผีทีเดียวผมก็ตายแล้วปะ อุ้ยอันนี้ โอ้ผมรู้งี้เก็บกรรไกรมาดีกว่า ไม่ได้เก็บกรรไกรมาคนดู บั๊กฮะ บั๊กเหรอเดี๋ยวพี่ไปดูให้ พอเดียว อุ้ยแย่จัดเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่กลัวมันมาว่ะ แล้วทำไมมันอยู่นู่นน่ะ แล้วบอสทำไมมันอยู่เนี่ย โอ้โหบั๊กโอ้โหเกมโอ้บั๊กเดี๋ยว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  โอ้ โอ้พี่เล่นคนเดียวพี่ก็ไม่ไหวเปล่าฮัลโหล โอ้ย ดีโอ้เบลีย โอ้ อันนี้มันบั๊กอะคนดูเฮ้ย โอ้ เหมือนมันเสียงมันอยู่ขวามืออะซ้ายเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ย คือผมคิดไปเองว่าเปล่าวะ ตกใจหมด เฮ้ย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  เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยทางหน้าทางหลังโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีชุบอยู่มีชุบอยู่ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วผมจะไปดียังไงอ่ะแอบกล่องเดิมก็ไม่ได้ด้วยท่านผู้ชมต้องหา B ให้ได้ก่อนซึ่งมันอยู่ไหนวะ แบบมันไฮไลท์เป็นไปไฮไลท์เป็นตู้ไม่ได้เหรอ นะอยู่แถวๆเนี้ย โอ้ยทางอย่างงี้มันน่าจะมาไม่ได้โอ้ยเจอสักที ลบสองหมายความว่าไงวะ ฮะเดี๋ยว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 เออ อันก็สามเอ้ยไม่สองบวกอีกสอง นี่ก็ ฮะ โอ้โหต้องบวกเลข ต้องบวกเลขอีกเจ้าเขาโอเคผมต้องไปกดเครื่องสัญญาณอะ บอสไฟว่ะ ผมไม่มีอะไรเลยอะผมอยากได้กรรไกรอะแค่กรรไกรนะ อย่างอื่นไม่ต้องการเลย อุ้ย เอ้าโห เสียหมาเลยว่าคนดู ถูกไม่ได้หมดละ ไปไปคนดูไปไปไป ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะยกระดับได้ยากขนาดนี้นะท่านผู้ชมและสิ่งที่ตามมาคือยอด dislike แน่นอนเดานะแบบเอ้ยเด็กไม่ชอบเลยโอ้ยเกมยากเกมยากเชื่อผมเสียงมากเลยไม่ชนะมัน